สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกม PES สองพันสิบหก นะครับ โดยจะมาเล่นครับ and National Team นะครับ เพื่อทดลองเล่นก่อนครับ ซึ่งผมเพิ่งได้เกมนี้มาใหม่ครับ ก็มาใช้ เอฟ ซี บาร์เซโลนาปะทะกับ เออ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 แล้วกับ เชลซีครับต้องค่าทั่วไปแค่ห้านาทีก็พอครับก็วันนี้จะมาเล่นแบบว่า แนะนำการเล่นนะครับ ใครใช้จอย Xbox นะครับ
So a warm welcome to you all.
กดอาร์ ทีวิ่ง
We will be underway very shortly, once all the pleasantries are complete.
กด อาร์ บี วิ่งกด อาร์ ที Shift
The teams then,
ใส่โค้ง
Barcelona against Chelsea.
พร้อมกับกด X นะครับ กด Y จ่ายยาวกด
I'm Peter Drury, and I'm joined in the commentary box by the familiar figure of Jim Beglin.
B เปิด กด A ส่งครับ แล้วก็ปุ่ม
Hello, Peter, and hello to everyone watching.
กับต่างๆมากมาย ครับ
For me, it's a, it's a real thrill to be here.
ก็จะ มาเล่นให้ดูกันภายในวันนี้ครับ ครับเกมเริ่มขึ้นแล้วครับ มา
And that gets things running.
บาร์เซโลนาครับ ให้บอลก่อนครับ
Who do you, Jim, see making the difference here? I, I would think Diego Costa. Not only does he do a, a good job with his back to goal, he does a good job facing goal through his willingness to run behind defences.
เอ่อ สักครู่ครับ
Uh, a provocateur with, with a villainous reputation, but so, so effective.
Yeah, hard to see past him. He'll be looking to put on a show, I'm certain of that.
Diego Costa plays it out to the wing.
แล้วครับเดียโกคอต้า จ่ายลูกนี้มาแอนเดียเวสยังได้จ่ายอิเนสซา
Diego Costa is alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
ซิโอโรเมโร ไอโอเนเมสซี่ครับ
And now they can launch a counter.
ลุยส์ซัวเรส
It's a decent ball.
จ่ายทุกช่องนี้ให้เนย์มาเนย์มายิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เนย์ มานั่นเองครับ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
ครับก็
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
มาใน เจ้าบ้านนะครับ บาร์ เซโลนา
He struck one, and he looks hungry for more.
เรามาดูภาพรีเพลย์กันเลยครับ จ่ายมาอย่างนี้ครับ โอ้โห ต่อขวาครับ เนย์มาใช้สปีดวิ่งไปแล้วก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแล้วครับ นี่มาตอนนี้เรา วิ่งจ่ายไป มาดูภาพใกล้ๆตรงนี้แล้วก็ยิง โอ้โหผู้รักษาประตู เชลซีเคลียร์กันครับ
That's for sure. What can they
เอฟ ซี บาร์เซโลนาขึ้นนำเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Now it's Costa.
เดี๋ยวโกคอสตาครับ
Oh, he's broken through.
อ๋อแล้วโอ้ยิงลงนี้โอ้โห
It's got a rattle.
ไม่ได้ครับ
Stegen producing a quality save. It's a corner.
โอ้นี้มาออสการ์
Stop. That wasn't easy.
เทอร์เซเจรับได้
Ever so well there.
เปิดลูกนี้
Wonderful, wonderful
เนย์มาร์กับซูมารออยู่มงกลับไปก่อนครับอ้าวแล้วมงให้เลยนะเชลซีเดี๋ยวก็คอสตาครับโอ้โหยิงแล้วครับซิเกโรโรเบโตลุยส์ซัวเรส
Really awkward one for the goalkeeper to deal with.
เลโอเนลเมสซี่จ่ายให้ลูกน้องลุยส์ซัวเรสลุยส์ซัวเรสจ่ายให้เนย์มาร์
Now it's
เนย์มาร์ยิงติดครับ
It's gone a long way up.
เซกิโอโรเบโตโอ้โหลูกนี้นะ
Barcelona are very much in charge
เออหน้าครับเนย์มาร์จ่ายเพื่อน
Dominating possession and a goal to the good.
ออกซ้ายให้ มาซิโอมาซิโอจ่ายอิเนสซาอิเนสซาเปิดติดแล้ว
Ball's come loose and the
ได้เป็นลูกเตะมุมของ เอฟ ซี บาร์เซโลนา อาร์ โอ อี อาร์ ไอ อู ลิโอเนลเมสซี่เปิดเตะมุมลูกนี้เข้าไปเซกิโอโรเบโตไม่ได้แดเนียลเวสออกซ้ายไป
Mathieu.
มาทิวเปิดลูกนี้เนย์มาร์สองประตูแล้วครับวันนี้เนย์มาร์โมงเข้าไปครับ
One of a type. He's brilliant.
เนย์มาร์ทำประตูไปสองครับโอ้
Already they're looking to
นี่ท่าประจำของเขาครับเนย์มาร์
Oh,
มาดูภาพช้าเปิดเลมมุมลูกนี้มาโดนโคออกไปใกล้ก่อนครับ
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header.
I know. จ่ายมาทางซ้ายอินเนสซ่า
Get it slightly wrong, then you'll struggle, but that was beautifully
เอสตาก็เปิดลูกนี้เนย์มาร์ตั้งคอโหม่งครับประตูตั้งผมไม่ทันเพราะลูกมันเร็วมากครับเอาเรามาดูอีกทีนะครับเขาเปิดลูกไหนครับโอ้โหหมดอย่างนี้ครับหมดสิทธิ์แล้วนะครับ
Barcelona take a two-goal lead.
บาร์เซโลนาขึ้นนำบาร์ขึ้นนำเชลซีไปสองประตูต่อศูนย์
This contest was still nicely poised, but
ผ่านไปยี่สิบเก้านาทีครับ
two, mindsets are affected a lot more. Winning belief one way and that losing feeling the other.
ออกมาทางซ้ายเอเดนอาซาร์เซกิโอโรเบโต
So what now?
โซเลส
Slip it through.
จ่ายเนย์มาร์เนย์มาร์แฮตทริกของเนย์มาร์ครับสามประตูต่อศูนย์
And they are disappearing out of sight. What about that?
Jim Beglin.
Well, we've just seen intelligent football from intelligent footballers that's honed on the training ground and lovely when it comes off on match day.
อ๋อ สุดยอดนะ ครับ วันนี้ เออ เออ
Snaffles his third, and that earns him the match ball.
Oh, this has been an immense contribution from one player. He's been just about unplayable.
เรามาดูลูกที่เนย์มาร์ยิงเข้ากัน
The irresistible force today.
ครับ ครับได้บอลแล้วรีบจ่ายครับ แล้วบอลมันโค้งลงนี้ไป ของหลังเชลซีว่าบอลยังไม่มาทันครับเนย์มาร์ก็เลย รับเต็มข้อรอบเต็มแข้งบอลพูดแรงทะแยงเสียบเสาเข้าไปครับ เอาคำนี้เอามาจากขอบสนามท็อปสิบนะครับ
Three without reply.
โอ้
This is becoming a stroll.
เชลซีได้เคลียร์แล้วครับ ออสการ์ ออสการ์ใช้ความเร็ว เตะไปติด
Loose.
เอสซ่าเอเอลเวสจ่ายให้เดียวเนเมสซี่
Let down by a
โอ้ไม่รู้กันครับ
lack of accuracy.
ทำให้เชลซีครองบอลได้
Now the pass.
จ่ายให้รู้ช่องให้ออสการ์ โอ้โหเซอร์สเตอร์เจนมาคว้าบอลไว้ได้หรอครับ เอาอยู่เซอร์สเตอร์เจนคู่ยังไปทางมาซิโอ
Mathieu
มาเจีย
has the route one option. He's played him through.
จ่ายให้ ลุยส์โซเอส
Zuma gets into the right position to intercept.
ซูมา ทันครับ อีวานโนวิชมามาชิว ก็ไม่เนมา เนมาหมออิเนสตาอิเนสตาใช้เมสซี่ เมสซี่
Ball, who's going to get there?
เมสซี่
Oh, extraordinary.
ไม่เข้าครับ
Right in front of goal like that, you've got to miss it.
มารีบ ล้าของเมสซี่อะ
I won't have to tell him that's not good enough.
ไม่เข้าประตูครับ นะครับยิงครับ บอลเหมือนน่าจะเข้ามาเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ ใกล้จะหมดครึ่งแล้วครับทดเวลาสองนาทีครับ แกเคฮิล
Azpilicueta.
เอฟฟิเคตา
Hazard.
อาซา เดี๋ยวลูกนี้มา
It's a long forward pass.
คอสตา หมดเวลาครึ่งแรกครับ
And the half-time whistle goes.
เอฟ ซี บาร์เซโลนาออกนำเชลซีสามประตูต่อศูนย์ครับ
Barcelona are cruising it at half-time, three nil ahead.
นี่ครับเรามาดูสถิติครับสามได้ประตูสามเชลซีศูนย์ครับการครองบอลห้าสิบหกต่อสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ยิงเข้ากรอบครับห้าวงเล็บสี่สามวงเล็บสามครับฟาวล์ล้ำหน้าไม่มีครับเตะมุมบาร์เซโลนาหนึ่งเชลซีหนึ่งครับฟรีคิก เชลซีบาร์เซโลนาศูนย์เชลซีศูนย์ ผ่านบอลสำเร็จบาร์เซโลนาแปดสิบเปอร์เซ็นต์เชลซีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครอสบอล บาร์เซโลนาสองเชลซีศูนย์ การสกัดบอลบาร์เซโลนาสองเชลซีห้าแย่งโหม่งบาร์เซโลนาหนึ่ง เชลซีศูนย์ เซฟลูกบาร์เซโลนาสามเชลซีหนึ่งครับ เรามาต่อกันเกมครึ่งหลังกันต่อตอนนี้ เชลซีได้เป็นฝ่ายเคลียร์กลางครับจาก
Here we go again then.
กฎของทีมเยือน เอาครับตรงนี้เอาแย่งได้ครับอินเนสตา
Now it's Costa.
คอสตาเซกิโอโบเกส
Now it's Pedro. Diego Costa.
เดียโกคอสตาโดนมาเชโน่
Unable to make it happen for all his good intentions.
มาเชโน่แย่งไปได้ เนย์มาร์ได้บอลนี้จ่ายลูกนี้ไปลุยส์ซัวเร
Luis Suarez!
ส เรียบร้อยครับ
It's a goal!
สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
Yet another goal in an awesome performance.
วันนี้ลุยส์ซัวเรสใช้ความเร็ววิ่งมาอย่างไรครับหนึ่งสองสามสี่
They are in complete charge.
โอ้โห หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
Well, no goalkeeper would keep that out.
เก้าสิบช่วยใช่ครับ
It really was a bullet.
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
เย่โย เย่โยเย่โย
It would have taken something really special to keep that out.
นี่ครับจ่ายบอลโค้งมาครับ แย่งแล้วยิงเลยครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับพวกนี้เอามาดูอีกครั้งหนึ่งครับเนย์มาร์แปรพวกนี้ให้ครับ แล้วเชลซีแบบจะเบียดแย่งแล้วผู้รักษาประตูยืนตอนที่บอลมันผ่านมือไปแล้วครับนี่ครับหลุยส์ ซัวเรส three two one โอ้ตึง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  เอาครับบาร์เซโลนาขึ้นนำเชลซีสี่ประตูต่อ
Barcelona utterly rampant here.
ศูนย์แล้วครับ ไปออสการ์
Costa.
ดิโก้คอสตาเดียโก้คอส ตาให้ความเร็วโอ้นี้จะแจกเชฟฟาเบกันไม่ได้ครับเนย์มาร์ได้บอลแล้วรีบเปิดลูกนี้โอ้เปิดพาอิเนสตาจะเข้ามาสไลด์มันไม่ได้เลยต้องเข้าไป
Oh, good interception. Pedro.
แย่งครับ
It's always a good time to register a, a late element.
เอาแล้วนี้จ่ายลูกช่องยิงเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับเอเดนอาซาครับ
Hazard versus the keeper, and only one way up.
โอ้โห ประมาทไม่ได้ครับเห็นไหม ครับ
I just thought he was alert and direct. There was no messing about.
เอเดนอา ซานี่
He was too quick for the keeper, and that's a fine finish.
ความเร็วเขา ดีเลยครับ เบโกวิกดีใจครับโอ้โหผู้รักษาประตูเชลซีครับเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับเนี่ยเชลซีรีบวิ่งนะครับอิเนสตาสไลด์ไม่โดนครับนี่ครับจะจ่ายครับผ่านบอลเปิดลูกนี้ไปไม่ล้ำหน้าเลยครับยิงโหเออเจอเจนสไลด์เพื่อจะเอาบอลไปฐานแล้วครับครับบาร์เซโลนาสี่เชลซีหนึ่งครับ
Chelsea grab a goal, but it's hard to see it as anything much more than a consolation.
อิเนสตา
Well positioned to make that interception.
เซกิโอโบเกสอ้าวเฮ้ยออสการ์มาแล้วอิเนสตาอิเนสตาข้างคอเบีย
Diego Costa,
เดียโกคอสตา
Oscar.
โอ้โหนี่โอ้ยมาซิลยังบอลได้จ่ายยาวให้เนย์มา
Mathieu, long pass towards the front.
เนย์ มาจ่ายให้หลุยส์ซัวเรสแล้วบอลมัน
Looked promising for a second.
โอ้ โหเข้าทางของ เชลซีครับ
Eventually thwarted without doing any harm.
โอ้นี่โอ้เซกิโอโบเกสสกัด บอลไม่ได้เนย์มาก็จะจ่ายครับต้องไปแบบ
Now it's Neymar. Cesc Fabregas.
สุ่มสี่สุ่มห้าไปครับยังไม่จ่ายครับเอาแล้วลูกนี้จ่ายเนย์
Sergio Busquets got the ball through.
มาได้ ยังไม่ล้ำหน้านะครับ
Neymar.
เนย์มาร์วิ่งเข้าไปแล้วลูกนี้เนย์มาร์ยิง
Loose ball. And the follow-up!
โอ้โหไม่ เข้าครับ
Oh, he's missed it.
Oh, he's latched onto that ball so well, but no joy with the shot.
ยิงครั้ง หนึ่ง เบโกวิกเซฟไปได้ ครับพอยิงครั้งหนึ่งชนเสา
Oh, you could tell he really wanted that.
ครับ นี่ครับเบโกวิก
Oh, he's just a nightmare for any defence.
เซฟไปได้ครับพอยิงทีนึงโอ้
His movement, his pace, his anticipation, it's on another level.
โหชนเสาออก ไปครับ
It's so hard for any defence to contain that.
เปโดเปลี่ยนแทนวิลเลียนแล้วครับ
Cahill.
เฮล
Matic.
สไลด์เอาไปจังหวะได้เปรียบของทางเชลซีครับ
Half an hour gone in the second half. Willian.
วิลเลียนครับ
Iniesta
เอาอินเนสตาได้บอล แล้ว
demonstrates his quality.
จ่ายยาวให้เนย์มาร์
Long and forward.
เนย์มาร์ล็อกหมุนที่ดึงเนย์มาร์เปิดลูกนี้เมสซ
Nicely controlled. Comes across.
ี่ โอ้โห
He's got his range wrong there.
ลูกตั้ง เตะของทางเชลซีครับ
Really didn't have enough to concern the defence. Ivanovic. Willian.
วิลเลียนครับ
Tries a through ball.
อีวานโนวิชครับโอ้โหแล้วก็มาเชลโน่
Deftly done.
เปิดลูกนี้อโมเรียบร้อยครับ
From Diego Costa!
ดิเอโก้คอสตาครับพา ตัวไป
Great header, made it look easy.
โอ้โห
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
เรามา ดูภาพช้าครับ
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
นี่ ครับโอ้โห วิลเลียนปาดแล้วอีวานโนวิช ให้บอลแล้วมาเชลโน่สกัดได้ดีนะครับโอ้โหเอโก้คอสตาโมง เธอเตอร์เจนขวาลมแทนบอลเลยครับเอาละครับเรามาดู เกมครึ่งเวลาหลังในช่วงเวลาที่เหลือกันดีกว่าครับ
So is this the start of a comeback?
ไปลูกนี้เข้าไปเลียเนลเมสซี่
Passes it through. Messi. Oh, that's neat.
เปิดลูกนี้ เข้าไป
Well read, he sorted that out.
ยังรอมงอยู่แต่ว่าลูกนี้ ได้ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้า
Surely a foul free kick.
เวคิกของด่านเชลซี เปลี่ยนตัวครับ เล่นแทนมาเชโน่ครับ ลาคิติช แทนอิเนสตา มาซิเปลี่ยนประตูดีกว่าครับเพอร์เจนไปพักครับ มาเปลี่ยนตอนใกล้จะหมดเวลาเนี่ยนะ โอ้ ครับ เชลซีครับ ครับเปลี่ยนตัว ครับ
X on the touchline, a change about to occur.
เอ อ นะครับเชลซีทดเวลาสี่นาทีครับ โรเบโตครับเอาแล้วลูกนี้จ่ายดิ ลุยโซเลสเข้า ทางลุยโซเลสครับ
He's away! Just the keeper to beat!
ลุยโซเล ส
Ball's loose, who's getting there?
เนย์มาร์ โอ้โห
Really should have hit the net. Oh, that's great stuff.
ดูครับตรงนี้จ่ายไม่ดีแทนที่จะเป็น ประตูครับ
Exactly what he's all about.
I think what we're looking at here is just a very special talent.
เสียดายครับ
Someone who can decide the outcome of a match on his own.
นี่ครับโอ้โห เนย์มาร์จะวอลเล่ครับมันไม่ได้ อ๋อลุยโซเลสเนย์มาร์
Ivanovic.
อิวานโนวิช
Crunching tackle.
ลาคิติช จะจ่ายหลุยโซเลสไม่ได้ครับ
Zuma.
ซูมาครับอ๋อเนย์มาร์ลูกนี้ได้บอลแล้วจ่ายแล้วครับลุยโซเลสได้บอลแล้วยิงยิงเรียบร้อย
Luis Suarez! It's in!
ห้าประตูต่อสอง ครับ
Surely that settles it! Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
เราไปดูภาพช้านะครับ
Suarez is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
โอ้นี้เน ย์มาสไลด์เรา ได้ครับบอลนะ ลูกจ่ายไม่ล้ำหน้านะ ครับเกือบล้ำหน้านิดเดียวครับหลุยโซเลส
He's gifted that goal. His reputation should have been warning enough for them.
ยิงแล้ว บอลไปโดนผู้รักษาประตูแล้วมันกระวัดเข้าประตู ไปครับ
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
ดูเนย์มาร์ทีนะครับ จ่ายตรงนี้หลุยโซเลสยิงครับไปติดแล้วมันบอลมันเด้งนะ จะเกือบจะออกนอกกรอบหลุยโซเลสมายิงอีกทีครับโอ้โห นี่ครับเหมือนเต้นครับฟึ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 บ ครับ เกมมันเลยสี่นาทีมาแล้วครับน่าจะผู้ตัดสินน่าจะเป่าหมดเวลาแล้วครับ
Barcelona grab a three-goal lead. It's just too easy.
หมดเวลาการแข่งขันครับ
That is that.
เอฟ ซีบาร์เซโลนาชนะเชลซีไปได้ห้าประตูต่อ
Barcelona, winners of a no contest.
สองครับไม่พอใจครับหนูครับพูดในเชล ซี
They just swamped their opponents in superior quality.
บ่นว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องโอ้โหเกมคือเกมอะไร
Any reflections on what you've seen, Jim?
เหรอ
I think when we look back at that, the, the early goal proved so decisive.
ครับกอดกันเลยครับร่วมมือ กันนี่ครับ
I think scoring when they did just gave them that element of control and confidence and
สถิติ ครับเกิน หลัง เต็มเวลาครับ เอฟ ซี บาร์เซโลนา
proved key.
ห้าเชลซีสองประตูครับ
That's it for tonight's match.
พอเขาบอล
So it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me.
เอฟซีบาร์เซโลนาสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เชลซีห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ
A very good.
ยิงบอลเข้ากรอบสิบสองวงเล็บเจ็ดครับยิงเข้ากรอบห้าวงเล็บห้า ฟาวล้ำหน้าหนึ่งครับ เตะมุมหนึ่งฟรีคิกเอ้ยเตะมุมหนึ่งทั้งคู่ครับฟรีคิกเชลซีหน้าสู่เชลซีหนึ่ง บอลสำเร็จเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์บาร์เซโลนาแล้วก็เชลซีก็สิบเปอร์เซ็นต์ครับคอสบอลสาม เชลซีศูนย์ครับการสกัดบอลสี่ เชลซีสิบครับแย่งโหม่งสองเชลซีศูนย์ครับเซฟลูกบาร์เซโลนาสามเชลซีสี่ครับ ครับเรตติ้งนักเตะครับตอนนี้มีเนย์มาร์มาเพิ่มเป็น เก้าจุดศูนย์ ครับผมก็เข้าเท่าเดิมหมดครับ อ่า สำหรับเกมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายดู